คุณผู้ชมคะในรอบปีที่ผ่านมาเรื่องการจัดการทรัพยากรเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยบ่อยครั้งค่ะเพื่อที่จะหาทางออกที่เวทีเสวนาอำนาจและความรู้ของคนชายขอบจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะโดยมีเครือข่ายคนทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงนักวิชาการนำข้อมูลความเคลื่อนไหวในเรื่องการจัดการทรัพยากรในแต่ละพื้นที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เวทีเสวนา อำนาจและความรู้ของคนชายขอบ ที่จัดขึ้นที่คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในเวทีมีการหยิบยกประเด็นการจัดการทรัพยากรที่มีความเคลื่อนไหวในรอบปีที่ผ่านมามาพูดคุยกัน เพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์ในอนาคต
เราต้องเข้าใจว่าฐานทรัพยากรมันสัมพันธ์กับคนส่วนใหญ่ เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงนี่นะแต่ว่า หน้าที่ในการปกป้องดูแลเนี่ยมันคล้ายๆถูกสร้างให้ความรู้สึกว่ามันเป็นของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โดยไม่มองว่านี่คือทรัพยากรของคนโดยรวม
บรรจง ณ แส นายกสมาคมรักษ์ทะเลไทย มองเรื่องของการจัดการทรัพยากร จะทำอย่างไรให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน
ถ้าตราบใดที่สังคมยังไม่รู้สึกว่า ตัวเองกินปลาปลามาจากไหนจับมายังไงสถานการณ์ของปลาเป็นยังไงเนี่ยถ้าสำนึกเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทะเลก็จะมีความหวังเพราะจะมีคนคอยดูแลว่าใคร ทำลายทรัพยากรพันธุ์สัตว์น้ำเรื่องนี้ต้องช่วยกันดูแลนะเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องที่ดินเพราะมันสัมพันธ์กันหมดเลย
พื้นที่ภาคเหนือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ชาวบ้านต่างเผชิญกับแนวทางการจัดการที่ดิน ซึ่งประยง ดอกลำไย ที่ปรึกษาสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือมองว่า ในระยะหลังเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานภาครัฐ
สถานการณ์ ก็ น่าเป็นห่วงอยู่ ถ้าในแง่ของชุมชนที่อยู่ในที่ของรัฐหรือในป่าเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการเผชิญหน้าระหว่าง หน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานกรมป่าไม้กับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งก็ทำให้มีแนวโน้มว่าเกษตรกรคนยากคนจนเนี่ยก็จะ ที่ดินจะหลุดมือออกไปนะอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะไม่สามารถเข้าถึงที่ดินได้เลย ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนหรือไม่ได้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่รับผลกระทบอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็จะทำให้เกิดวิกฤตความขัดแย้งในสังคมซึ่งหนักกว่า ในอดีตซึ่งเป็นความขัดแย้งทางการเมืองแต่นี่มันเป็นความขัดแย้งจากการแย่งชิงทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรม
หลังจากที่มีการให้สัมปทานเหมืองแร่ ก็มีการออกมาแสดงความกังวลใจถึงผลกระทบที่จะตามมากับวิถีของชาวบ้าน
ผมมองในมิติของทุนมากกว่า คือ กรณีของการทำเหมืองทองที่พิจิตรเนี่ย มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันเบียดขับชาวบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่มาก่อนนะครับ ชาวบ้านต้องสูญเสียที่ดินชาวบ้านต้องล้มป่วยชาวบ้านต้องเสียชีวิตนะครับแล้วก็แม้ว่าเกิด วิกฤตอย่างหนักแต่ชาวบ้านบางกลุ่มก็ยังไม่ยอมแพ้ยังคงลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ เราถือได้ว่ากรณีของเหมืองทองพิจิตรเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าในการสะสมทุนของทุนทั้งทุนไทยที่ร่วมมือกับทุนข้ามชาติเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้ลัทธิเสรีนิยมใหม่นะครับก็คือทุนอาศัย วิธีการในการสะสมทุนที่เรียกว่าการปล้นสะดมนะครับ หรือการสะสมทุนโดยการเบียดขับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดมากขึ้นนะในยุคปัจจุบันนะเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ย รัฐกับทุนเนี่ยก็ ร่วมมือกันในการที่จะเอื้อให้ทุนเนี่ยสามารถสะสมทุนได้ เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือเสียงส่วนหนึ่งจากพวกเขาตัวแทนภาคประชาชนและนักวิชาการที่ได้พูดคุยและหาแนวทางในอนาคต เพื่อการแบ่งปันทรัพยากรที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมอย่างเท่าเทียม
หนึ่งในทางออกที่ถูกพูดถึงบ่อยครั้งค่ะคือการบริหารจัดการทรัพยากรที่ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องมองว่าจะเป็นทางออกในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะแต่ว่าจะต้องนำเอาบทเรียนที่เคยเกิดขึ้นกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งคุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ